Digital Product นะคะที่เราใช้ AI เข้ามาช่วยในการสร้างผลงานชิ้นนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับสมุดระบายสีสร้างแรงบันดาลใจสำหรับเด็กนะคะหากคุณกำลังดูคลิปนี้ คุณอาจจะเกิดไอเดีย หรือว่าคุณอยากจะสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาก็ได้นะคะและเมื่อผลงานชิ้นนี้ไปอยู่ในมือเด็ก จะเกิดอะไรขึ้นเราไปดูกันเลยนะคะ คุณเห็นอะไรไหมฮะ สมุดระบายสีที่เป็นแค่เส้นสีดำกับอ่า background สีขาว มาอยู่ในมือเด็ก มันจะเกิดการสร้างสรรค์มีสีเข้ามาตามจินตนาการของเขาเลยนะคะ เห็นแล้วคือแบบ รู้ <laughs> สึกแบบตื้นตันใจมากเลยนะคะ จริงๆแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อย่างเราก็ถ้ารู้สึกเครียดเบื่อไม่สบายใจ ก็น่าจะลองระบายสีแบบนี้ดูได้นะคะหากคุณสนใจที่อยากที่จะทำสมุดระบายสีแบบที่ปิ้วทำอยู่นะคะ คุณก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะปิ้วได้สอนวิธีทำเบื้องต้นมาแล้วนะคะหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เมนบอกปิ้วด้วยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะคะเดี๋ยวปิ้วจะมาตอบทุกคำถาม